สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่ง Coin นะครับก่อนอื่นครูโด่งขอขอบพระคุณแล้วก็ขอขอบใจเพื่อนๆนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมแล้วที่สำคัญเข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราเป็นการพบกันแบบ stream สดๆอีกครั้งหนึ่ง ช่วงเวลาก็จะอยู่ที่ประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะนำแบงค์500 บาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นแบงค์500 บาทหมุนเวียน แบบที่ 11 นะครับนำมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆแล้วก็เราจะมาดูกันด้วยว่าแบงค์ชนิดนี้ปัจจุบันราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ครับผม เรามาทำความรู้จักกับแบงค์แบบนี้คร่าวๆกันนะครับซึ่งเพื่อนๆที่มีอายุประมาณสัก40ก็น่าอาจจะเคยได้ใช้อยู่แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ๆนี้ก็ถ้าเกิดจะเห็นก็จะเห็นตามหนังสือหรือว่าตามในเว็บไซต์นะครับ แบงค์ที่ครูโด่งมีนี่ก็มีทั้งหมดอยู่2แบงค์นะครับซึ่งถือว่าเป็นแบงค์ UNC ไม่ผ่านการใช้งานทั้ง2แบงค์เลย สำหรับแบงค์นี้นะครับ จะถูกประกาศใช้เมื่อวันที่ 11 นะครับ กรกฎาคม 2518 นะครับ แล้วก็มีการนำออกมาใช้กัน สำหรับความ กว้างของแบงค์นะครับจะอยู่ที่ 8.25 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความยาวก็จะอยู่ที่ 16 เซนติเมตรถือว่ากว้างมากแล้วก็ นอกจากกว้างแล้วก็ใหญ่ด้วย ปกติครูโด่งพอเอามารีวิวเกี่ยวกับเรื่องเหรียญหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องแบงค์ปกตินี่จะไม่เต็มจอแบบนี้นะครับอันนี้เต็มจอเลยเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาต ดึงออกมาให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดๆนะครับพอใส่ซองปุ๊บก็จะมีเงาสะท้อน นี่คือแบงค์ที่ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับนี่คือแบงค์ที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เดี๋ยวครูโด่งจะนำแบงค์500ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมาลองเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆดูนะครับ นี่คือความโตของแบงค์โอ้เยอะกว่ากันเยอะมากเลย นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ถือว่าโตกว่ากันเยอะเลยนะครับแบงค์สมัยก่อน กว้างก็อยู่ที่ 8.25 นะครับ คูณด้วย 16 เซนติเมตร ถือว่าโตมากเลยนะครับ ถ้าแบงค์พันโตกว่านี้อีก เดี๋ยววันหน้าจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ครับผมเรามาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าของแบงค์นี่นะครับ สีหลักของธนบัตรชนิดนี้นะครับ จะเป็นสีม่วง มีภาพประธานนะครับ เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์นะครับ ตรงกลางขวามีรูปครุฑพานะครับ อยู่ตรงมุมบนด้านซ้าย แล้วก็มีคำว่ารัฐบาลไทยอยู่ตรงกลาง แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีเว้นว่างเอาไว้เพื่อเป็นลายน้ำบริเวณนี้ครับเป็นลายน้ำถ้าแบงค์สมัยก่อนถ้ารูปร่างออกมานะครับ ก็จะมีลายนูนนะครับ เพื่อป้องกันการปลอมแปลงนะครับ ถ้าเกิดสมัยก่อนเวลาเขามีการปลอมแปลงกันเขาก็ใช้พวกเครื่องถ่ายเอกสารบ้างอะไรบ้าง ลักษณะก็จะไม่นูนนะครับ ถ้าแบงค์สมัยก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการปลอมแปลงก็จะทำให้เกิดลักษณะของการนูนของตัวอักษรนะครับ หรือว่ารูปภาพ ทีนี้เรามาดูด้านหลังของแบงค์กันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตด้านหลังของแบงค์นะครับ นี่ โดยส่วนตัวครูโด่งก็ชอบนะครับ เหมือนกับมีมนต์ขลังดีสำหรับแบงค์สมัยก่อนนะ ด้านหลังนะครับ ภาพประธานก็คือภาพพระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรีนะครับ มีเพื่อนๆคนไหนเคยไปบ้างเอ่ยสำหรับภาพประธานนะครับ ก็นี่ครับพระปรางสามยอด สวยครับ แบงค์นี้ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เลยนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆ เวลาจับก็อาจจะต้องขอแบบทนุถนอมนิดนึงสำหรับลายเซ็นคร่าวๆของแบงค์นี้นะครับ ลายเซ็นเนี่ยถ้าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนี่ก็จะเป็นนายสุธีนะครับ สิงห์เสน่ห์ เดี๋ยวขยับให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆนิดนึง เอาไว้เป็นการแบ่งปันด้วยครับ แล้วก็ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ลายเซ็นจะเป็นของนายกำจรนะครับ สถิตกุล นี่ครับสำหรับเทคโนโลยีในการปลอมแปลงนะครับ เพื่อป้องกันการปลอมแปลงเนี่ยการพิมพ์ก็จะเป็นหมึกนูนนะครับ แล้วก็ลายน้ำในเนื้อกระดาษนะครับ แล้วก็ฝังแถบ ก็คือบริเวณนี้นะครับ ที่เราเรียกว่าถ้าเกิดในนักสะสมก็จะเรียกว่าแถบความมั่นคงนะครับ นี่แถบความมั่นคง หรือว่าเราเรียกก็เรียกแถบกระดาษ เพื่อเป็นการป้องกันการปลอมแปลงนะครับ อ้างอิงนะครับจากราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 92 นะครับ ตอนที่ 130 ฉบับพิเศษนะครับ หน้าที่ 18 ลงวันที่ 11 กรกฎาคม 2518 สำหรับราคานะครับที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมปัจจุบันนะครับ ที่ครูโด่งเห็นนะครับ ธนบัตรแบงค์แบบนี้ถ้าไม่ผ่านการใช้งานอย่างเช่นอยู่ในมือของครูโด่งนะครับ ลักษณะนี้ก็จะอยู่ที่ 900 ถึง 1,200 บาทนะครับ แล้วแต่สภาพด้วย แล้วแต่เลข แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบงค์ที่ไม่ผ่านการใช้งานแบบที่อยู่ในมือของครูโด่งนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทบวกลบครับ สำหรับธนบัตรที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดผ่านการใช้งานก็อยู่ที่สภาพ บางทีถ้าเกิดสภาพช้ำมากหน่อย หรือว่าผ่านการใช้งานมากหน่อยก็อยู่ที่ 550 แต่ถ้าเกิดผ่านการใช้งานแล้วยังคงสภาพสวยนะครับ ก็อยู่ที่ 700 ถึง 800 บาท แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบงค์ที่เป็น UNC นะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทบวกลบนิดหน่อย นี่ครับ ของครูโด่งปกติก็จะมีอยู่ 3 แบงค์นะครับ พอดีเพื่อนขอแบ่งไป 1 ฉบับ ก็เลยเหลืออยู่ 2 ฉบับ ก็เลยวันนี้ก็เลยนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ความโตของแบงค์สมัยก่อนนะครับ กับแบงค์ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวเอาด้านล่างเท่ากันเลยนะครับ พอด้านล่างเท่ากันลองดูด้านบน เห็นไหมเอ่ย ห่างกันนี่โอ้หลายเซนเลยครับ เกือบ5 เซนเนี่ย ความยาวก็ยาวกว่า นี่ครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีสะสมยังไงก็มา ทักทายแล้วก็แบ่งปันกันนะครับ นี่คือแบงค์ที่ 11 นะครับ แบงค์500 ที่ 11 น่าจะเป็นแบงค์รุ่นแรกด้วยเนาะ ครับผมวันนี้นำแบงค์ที่สะสมมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเข้ามาทักทายพูดคุยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่ง Coin ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งในการทำคลิปวิดีโอดีๆ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ และที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง มีความสุขทุกท่าน วันนี้สวัสดีขอบคุณครับ